สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับกับผมจิ๊บ SakuraNene กันอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับเกม BanG Dream Girls Band <coughs> โอ้ยขออภัย Girls Band Party เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นกับการรีวิว Events ใหม่เหมือนเหมือนเดิมเช่นเคยนะ ก็สำหรับ Events นี้นะก็มาวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมก็วันสิ้นเดือนแรกของปี สองพันยี่สิบห้า เนาะก็สักทีนะครับนะแม่เดือนนี้นี่มันยาวนานเหลือเกินเนาะก็พรุ่งนี้เข้าสู่เดือนกุมภาเดือนแห่งความรักกันแล้วเนาะก็ส่งท้ายเดือนแรกของปี สองพันยี่สิบห้า ก็ Events ของวง Roselia เนาะก็แน่นอนครับก็เอ่อวันที่ Events มาใหม่ในคลิปนี้เนี่ยคือวันศุกร์เนาะเมื่อวานนี้ก็เรียบร้อยนะฮะก็ดูไปแล้วนะครับสำหรับ BanG Dream อเวโมจิก้าในตอนล่าสุดคือตอนที่ห้าแล้วเนาะก็ไม่บอกก็แล้วกันครับว่าในเรื่องเป็นยังไงนะเพราะผมไม่อยาก spoil เนาะก็แนะนำว่าให้ไปดูกันแล้วกันนะแต่ว่าแม่อานอนนี่น่ารักเหลือเกินแค่นั้นแหละครับนะ <laughs> อานอนนี่กลายเป็นตัวโจ๊กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็อ่ะแค่นี้แหละครับไม่มีอะไรมากหรอกเนาะก็เข้าเรื่องเลยดีกว่าเนาะสำหรับ Events นี้นะครับก็เป็น Events ของวง Roselia เนาะ Roselia only เลยนะครับนะในขณะที่วงอื่นๆนี่กำลังเครียดนะฮะกำลังแบบเนื้อเรื่องตึงเครียดนะไม่ไม่ว่าจะเป็นไมโกหรือว่าโมจิก้าก็ตามแต่ว่า Roselia ขอชิลๆกันแล้วกันเนาะเออก็ล่าสุดเนี่ยใน Spotify ตอนนี้ยอดฟังรายเดือนเนี่ยเอาเวโมจิก้าแซงหน้า Roselia เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ถือว่ามาแรงจริงๆเนาะอ่ะมาครับตอนนี้มีอะไรมาใหม่มั่งมาดูเลยกันดีกว่าเนาะก็ อย่างแรก โปรเป็นไงมั่งนะก็ยังเหมือนเดิมเนาะก็ต่อเวลาต่อไปเรื่อยๆนะครับก็เชิญชวนให้ทุกคนเสียตังค์มากยิ่งขึ้นเหมือนเดิมเนาะก็ใครสนใจเติมกันได้นะจ๊ะอ่าอ่ามีอะไรไหมโอเคไม่มีอะไรมาใหม่เนาะก็ต่อมาครับเพลงใหม่เพลงใหม่จะมีอยู่ในเอ่อนี่ครับก็คือหมวดพิเศษเนาะก็คือแต้มซีพีนะครับนะต้องใช้แต้มซีพี
雪の結晶をモチーフにした衣装なんて
ในการเล่นเนาะก็
どうでしょう。
แต้มนี้สามารถเอามาได้จากการเล่น multiplayer นะครับหรือว่าเล่นคนเดียวก็ได้แต่ว่าเล่น multi จะดีกว่านะเพราะว่าจะได้แต้มเยอะกว่าเนาะก็เพลงใหม่ของ Roselia คือเพลงนี้ครับ Grateful Meeting นะเอออ่านผิดขออภัยนะครับเป็นเพลงใหม่ของวง Roselia เนาะที่เข้ามาใน Events ครั้งนี้เนาะสำหรับความยากนะ Easy เจ็ด Normal สิบสอง Hard ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ Expert ยี่สิบหก เนาะซึ่งดูจากทางด้านของเนื้อเพลงแล้วเนี่ยก็ถือว่าไหวครับไหวยี่สิบหกน่าจะโอเคนะโอเคจัดไปครับส่วนอีกสองเพลงนี้ก็อันนี้ยังเหมือนเดิมเนาะยี่สิบหกเนาะส่วนอีกเพลงนี้ นี่โอเคพอพอพอ มีเพิ่มระดับ special นะครับก็คือเลเวลยี่สิบเจ็ดเนาะเออเห็นแวบๆอยู่โอเค คือเปิดนานไม่ได้ครับเดี๋ยวโดนเรื่องลิขสิทธิ์ช่วงนี้นี่
冬はつい空を見上げたくなります。
YouTube นี่แกเข้มเหลือเกินเนาะเออ
星がとても綺麗ですか。
เดี๋ยวนี้นี่คือแบบโอ้โหเพลงแค่ประมาณประมาณ สามถึงห้า วิก็โดนแล้วเนี่ยโอ้โหไม่น่าเชื่อเนาะอ่ะ ต่อมาก็คือเรื่องของ ตู้กาชาปองครับก็ต้องมาอยู่แล้วเนาะอ่าซึ่ง Events ในครั้งนี้นะครับตู้กาชาเนี่ยจะเป็น Dream Fest เนาะแล้วก็เป็นการ์ด limited ด้วยนะก็ถ้าจะไม่ผิดเนี่ยจะมาทั้ง การ์ด Dream Fest แล้วก็การ์ดประจำ Events เนาะสองการ์ดนี้ก็คือ limited ทั้งคู่เนาะ อ่าก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเป็นไงกันบ้างนะซึ่ง Dream Fest เนี่ยจะหมดเขตวันที่สี่กุมภาพันธ์เนาะมีเวลาให้สุ่มแค่ห้าวันนะ ซึ่งถ้าหมดเขตแล้วเนี่ยการ์ดเจ้าพาเลโอแล้วก็ ทางด้านของอานนโตเกียวเนี่ยก็จะออกไปนะก็จะเหลือแค่การ์ด Events ของวง Roselia เท่านั้นนะจ๊ะอ่า เบิ้ลคูณสองซะด้วยเนาะซึ่งผมจะสุ่มไหมคำตอบคือไม่สุ่มอ่าทำอะไรผมไม่ได้หรอกเอาจริงๆ <laughs> ต่อให้เอาอานนท์มาล่อก็ทำอะไรไม่ได้นะแหมช่วงนี้อานนท์ก็มาแรงเนาะคนก็ชอบกันก็เลยแบบขายของบ่อยประมาณนี้อ่ะมาดูทางด้านของ skill กันครับว่ามีอะไรกันบ้างเนาะเริ่มแรกครับเป็นการ์ด Dream Fest นะ เอ่ออานนท์โตเกียวครับเป็นการ์ด happy ห้าดาวเนาะ skill ก็คือการกด Perfect ทุกครั้งเนี่ยจะ boost คะแนนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา เจ็ด วินาทีนะนี่ส่วนภาพนี้ก็ตามนั้นแหละครับนะก็สวยแต่ว่าภาพนี้นี่คือใช่เลยเนาะเอออานนท์โตกีที่กำลังใช้ไดร์เป่าผมเป่าผมอยู่เนาะก็น่าจะเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะครับนะก็ส่วนบ้านนี่ก็น่าจะเป็นบ้านแฟนนะฮะก็คือบ้านโซโยนี่แหละนะ <laughs> มีคนเอาไปทำเป็นมีมเป็นที่เรียบร้อยนะฮะแหมเรียกว่าเอา คืออานนท์เอาไดร์เป่าผมเนี่ยมาเป่าผมใส่ โซโยนะฮะแล้วก็เรียบร้อยนะฮะก็หยุมผมเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ <laughs> นะก็ตามนั้นแหละครับคืออานนท์กินกับใครก็อร่อยนะฮะเออส่วนผมก็ขอบายแล้วกันนะเดี๋ยวรอวงโพติก้าเข้าตู้เมื่อไหร่นี่เสร็จแน่นอนครับนะ ส่วนการ์ดที่สองนะครับก็จะเป็นการ์ดของ Dream Fest เช่นเดียวกันเนาะก็จะเป็นการ์ดของพาเลโอนะพาเลโอจาก Laser Silent เนาะเป็นการ์ดห้าดาวเป็นการ์ดพระจันทร์นะ skill เหมือนกันเลยครับก็คือการกด Perfect ทุกครั้งเนี่ยจะ boost คะแนน หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาเจ็ดวินาทีเนาะนี่ซึ่งชุดของเธอนี่จะมาในธีมสีขาวเลยนะเนี่ยเนาะเออส่วนภาพนี้ก็จะเป็นทางด้านของพาเลโอที่กำลังทำอะไรอยู่เนี่ย ผมพยายามส่องแล้วนะแต่ว่าโทรศัพท์มันเล็กครับมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะก็นั่นแหละครับอยู่ในห้องของพาเลโอเนี่ยแหละเนาะอยู่ในบ้านของเธอเนี่ยแหละก็น่าจะเล่นเกมหรือว่าเกมบอร์ดอะไรสักอย่างอะไรประมาณนี้นี่แหละนะเออ ก็ตามนั่นแหละครับสองการ์ดนี้เป็นการ์ด Dream Fest มีอยู่จนถึงวันที่ห้า กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นเนาะหมดเขตเมื่อไหร่ก็คือเอาออกนะจ๊ะเออ ต่อมาครับ การ์ดต่อมาจะเป็นการ์ดประจำ Events และก็จะเป็น Roselia แล้วเนาะก็คนแรกก็จะเป็นทางด้านของซาโยเนาะซาโยครับเป็นการ์ดห้าดาวการ์ด happy การ์ดยิ้มนะ skill ก็คือ boost คะแนน หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเป็นเวลาเจ็ดวินาทีนะจ๊ะนี่ส่วนชุดรอบนี้มาเป็นมาเอ้ยมาเป็นแบบสีแดงเลยเนาะแดงแจ๋เลยนะครับนะแหมส่วนอันนี้ก็โอ้นี่ครับต้อนรับเดือนแห่งความรักวันวาเลนไทน์นะฮะนี่ครับซาโยนะฮะเอากล่องช็อกโกแลตมาให้เรานะฮะแหมแต่เสียใจด้วยนะฮะพอดีว่าซาโยนี่คือไม่ใช่ waifu ของผมนะครับ waifu ของผมก็คือริงโกะเท่านั้นนะจ๊ะขออภัยด้วยนะ <laughs> มาส่วนคนต่อมาครับอ่าลิซาเน่นะครับเป็นการ์ดห้าดาวเนาะเป็นการ์ดยิ้มนะจ๊ะ skill ก็คือ boost คะแนน หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา เจ็ดจุดห้า วินาทีแล้วก็เพิ่มเลือดให้อีกเจ็ดร้อยห้าสิบหน่วยนะจ๊ะนี่ส่วนก็ภาพนี้ก็ตามนั่นแหละครับสไตล์ของลิซาเน่นะฮะก็เซ็กซี่เนาะสาวแก้วเนาะส่วนภาพนี้นี่อ่า ลิซาเน่นะครับกับซาโยนะฮะอยู่ด้วยกันเนาะกำลังล้างจานอยู่นะครับนะไม่รู้ว่าสองคนนี้มีอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอาจจะแบบว่า น่าจะมาทำ คุกกี้ช็อกโกแลตด้วยกันก็เป็นได้นะเออประมาณนี้เป็นต้นเนาะแหม และคนสุดท้ายครับก็คืออาโกะจังนะครับอ้าวลิงโกะไม่ลงตู้นี่หว่าแย่จังเลย ก็อาโกะนะฮะเป็นการ์ดสีดาวการ์ดยิ้มเนาะ skill ก็คือ เอ่อ boost คะแนน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าเมื่อเรากด perfect เนี่ย คะแนนจะ boost ทุกครั้งนะครับประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเป็นเวลาเจ็ด วินาทีนะจ๊ะนี่ส่วนภาพนี้ก็นั่นแหละครับนะอาโกจังอยู่ในเอ่อโซฟาสีแดงแดงแปรดแรงสามเท่านะจ๊ะนี่แล้วก็ภาพนี้นั่นไงแม่ ก็อาโกะนะฮะก็ไปปาร์ตี้กับเราของเพื่อนนะครับก็จะมีพาเลโอนะฮะแล้วก็ไอ้หัวขาวๆนี่น่าจะเป็นมาชิโร่นะครับนะแหมเรียกว่าปาร์ตี้ <laughs> รุ่นน้องนะครับนะเนี่ยคือรุ่นน้องกันหมดเลยเนาะก็มาปาร์ตี้ ปิกนิกด้วยกันอะไรประมาณนี้นะครับนะแหมก็สมกับเป็นน้องอาโกะจังเนาะเออพาล็อกกะมาด้วยนะครับเป็นเพื่อนสนิทกันเนาะสองคนนี้อ่ะ แค่นี้แหละครับนะส่วนเรื่องชุดเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะเริ่มต้นคนแรกครับอานนท์โตเกียวนะก็ตามนั้นแหละครับนี่
ライブ衣装の参考に海外セレブのファッションを研究してるんだ。
นี่ครับก็สวยดีเหมือนกันเนาะไงน้องอานนท์แหม ต่อมาคนสองครับก็คือพาเลโอนะโอ้พาเลโอรอบนี้เนี่ยมาเป็นชุดสีขาวจั๊วนะฮะชุดขาวแต่ทรงแต่ผมเนี่ยจะเป็นแบบสีฟ้าอ่อนสลับขาวเนาะเออสวยดีเหมือนกันนะเนี่ย
あ、そろそろチュチュ様におやつをお届けしなくては。
คือรู้สึกว่าชุดของพาเลโอสวยกว่านะเออน่าสนใจอะเนี่ยเนาะนั่นแหละก็ใครที่เป็นแฟนคลับของน้องพาเลโอก็ไม่ควรพลาดนะสำหรับตัวนี้มาส่วนการ์ดประจำ Events ครับนี่รอบนี้ Roselia จะใส่ชุดสีแดงเนาะสีแดงแรงสามเท่านะจ๊ะนี่ ไงครับซายโย
ひな、そんなに二人お揃いの手袋にしたいの？仕方ないわね。
นี่ครับซายโยของเราเนาะส่วนคนสองครับลิซาเน่ครับนี่
冬のセールやってたから爆買いしちゃった。あへへ。
แหมน่ารักเหมือนกันนะเนี่ยเนาะสาวแก้วของเรา แล้วก็น้องอาโกะจังครับนี่อาโกะจังก็นั่นแหละครับมองดูทีไรก็น้องก็ตัวเล็กเหมือนเดิมเนาะ
みんなで演奏するの本当に楽しいんだ。
อ่าประมาณนี้แหละครับนะก็ BanG Dream เปิดมาเกือบจะแปดปีนะฮะแต่น้องอาโกะเราก็ยังไม่เลิกเบียวนะฮะแน่แต่ดีนะที่น้องไม่ได้เบียว ไฟเอ็ม นะฮะนะน้องเบียว <laughs> แบบอะไรอะโลกเด็กมสองอะไรประมาณนี้เนาะ <laughs> อ่ะใครสนใจก็มาสุ่มตู้กันได้นะจ๊ะเป็นการ์ด limited เด้อนะโอเคไปออกครับเอ้ยเดี๋ยวนะผมรู้สึกเออแปลกๆอ๋อโอเคตู้การ์ดทองยังอยู่เนาะแม่นึกว่าเอาออกถ้าเอาออกนี่ผมรู้สึกใจหายนะเนี่ยเนาะอุตส่าห์เก็บตั๋วทองมาสามสิบใบนี่โอ้โหเสียดายอ่ะต่อมาคือรายละเอียดของ Events กันครับ
よく温まる入浴剤買ってきたんだ。
Events ในครั้งนี้นะครับนะก็แน่นอนครับแต้ม ซีพี
早く使いたい
โหมดพิเศษผมรีวิวไปแล้วเนาะถ้าอยากได้ก็เล่นโหมด multi จะดีกว่านะ Events ในครั้งนี้นะครับจะจบวันที่แปดกุมภาพันธ์เนาะมีเวลาปั่นทั้งหมดเก้าวันนะจ๊ะก็เป็น Events ต้อนรับวันวาเลนไทน์อย่างดีเลยเนาะส่วนของรางวัลมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะถ้าเราเก็บแต้มครบ สองหมื่น นะเราก็จะได้การ์ดเป็นน้องลิงโกะจังนะครับนะชิโกะเนี่ยลิงโกะ waifu ของเราเนาะเป็นการ์ดสองดาวการ์ดพระจันทร์ฟรีๆกันเลยแล้วกันนะทำไมต้องเป็นการ์ดสองดาวเนี่ยเนาะ waifu ของเรา <laughs> ถ้าเราเก็บแต้มครบ สามหมื่น เนาะก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับเป็นยูกินะเนาะก็เอาไปสแปมเต็มที่เลยนะจ๊ะแล้วก็ถ้าเราเก็บแต้มครบ หนึ่งแสน เนาะก็แน่นอนครับก็คือทางด้านของยูกินะนะครับเป็นการ์ดไฟสามดาวเนาะทำไมเอา waifu ของผมเป็นการ์ดสองดาวเนี่ยรับไม่ได้อ่ะของรางวัลการ์ดสามดาวเนาะก็คือยูกินะนะครับ skill ก็คือการกด boost ขึ้นไปเนี่ยก็จะกลายเป็น perfect เนาะแล้ว boost คะแนน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาแปดวินาทีนะจ๊ะส่วนชุดก็เหมือนเดิมครับสีแดงแรงสามเท่านะส่วนภาพนี้ก็อะเดอ่าทางด้านของยูกินะกำลังทำอะไรอ่ะเหมือนจะไปซื้อคุกกี้โอ้ไม่น่าใช่น่าจะกำลังแบบเอาคุกกี้ใส่ห่อขนมแล้วก็ผูกโบอย่างสวยงามเหมือนกำลังจะไปแจกใครอะไรประมาณนี้เนี่ยแหละครับนะเอออ่าอยู่คนเดียวซะด้วยเนาะแล้วก็ลิงโกะนะครับ waifu ของผมเนาะสองดาวครับเป็นการ์ดพระจันทร์เนาะ skill ก็คือการกดแบดเนี่ยจะอะไรวะเออจะไม่ติดพิษใช่ไหมเลือดไม่ลดอ่ะประมาณนี้แล้วก็ boost คะแนน สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาห้าวินาทีเนาะแล้วก็ชุดนี้ก็ก็โอเคครับลิงโกะชุดสีแดงนะแล้วก็ทรงผมก็ detail เออน่ารักดีเหมือนกันเนาะอ่ะประมาณนี้ครับเออมีอะไรอีกไหมก็คงไม่น่ามีอะไรแล้วเนาะประมาณนี้โอเคออกครับ
ライブて超楽しい。
ยังไง
早くまた演奏したいな。
เออน้องอาโกะเอ้ยอาโกะจังเนี่ยชุดพยาบาลก็ดูดีนะ <laughs> ถือถือถือเข็มฉีดยาแบบหลอดใหญ่ใหญ่นะฮะแหมจิ้มทีนี้นี่คือได้ไปหวัดแน่นอน <laughs> มา
雪合戦。
ต่อมาครับก็คือทางด้านของการจัดทีมครับ Events นี้เป็น Event Roselia only ใช้การ์ดยิ้มในการปั่น Event เนาะก็ห้าดาวครับมีคนเดียวเลยคือยูกินะเนาะส่วนสี่ดาวมีลิงโกะมีอาโกะจังแล้วก็ลิซาเน่เนาะส่วนไซโยก็เสียดายนะฮะไม่มีการ์ดสี่ดาวห้าดาวเนาะก็ใช้การ์ดสามดาวก็แล้วกันเนาะพอไปวัดไปวาได้อยู่เนาะแต่ทีมนี้ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรเนาะก็ใช้ได้ครับ โอเคก็คลิปรีวิว Events ก็แมทก็มีเพียงแค่นี้แหละครับหมดแล้วไม่มีอะไรแล้วเพลงใหม่ก็มีแค่เพลงเดียวเนาะก็
今井さん。
subscribe ไลค์แชร์กันได้ครับก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ใน Event ครั้งหน้าครั้งต่อไปกันแล้วกันนะก็กับผมจิ๊บ SakuraNene ครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ